สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลบุคคลแห่งปีคนดีศรีสะเกษประจำปี สองพันศรีสะเกษ สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งกรรมการกฤษฎีกาอาคม เติมพิทยาไพสิฐแสดงปาฐกถาในโอกาสนี้
ไม่ได้กลับมาที่โรงเรียนนะครับ ก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะฮะจะต้องสืบทอดกันนะครับ ด้วยความเดียว ความมั่นคง ของประเทศชาตินั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ มีคนถามสำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องสร้างให้มีความมั่นคง มาจากทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นคน ดูแล ผมคิดว่าเรื่องการศึกษานั้นเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ถ้าหากผมไม่ได้เรียน ที่สกวแล้วไม่ได้ต่อ ไปในชั้น อุดมศึกษาไปเข้ามหาวิทยาลัย
ครบทุกกลุ่มสาระวิชา ซึ่งปัญหาแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่สกวในโทรศัพท์มือถือ สอนเด็กเก่งกว่าครับ ในโทรศัพท์มือถือ สอนเด็กเก่งกว่าครับ ครูต้องสอนเด็กให้เป็นคนดี หมายถึงครูอย่างพวกท่านอย่างท่านสัปดาห์ที่แล้วผมถามสสวท บอกว่าท่านช่วยบอกเรื่องของการศึกษาครับ ในอนาคต มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำให้เด็กคืออะไร มันเป็นไปไม่ได้ศึกษาต่อไปนี้ต้องปรับตัว ให้เป็นสถานที่ สถานศึกษาต่อไปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลเด็ก เราต้องยอมรับว่าเด็กที่จบจากสถานศึกษา
นะครับ โอ้โหผมรู้สึกปลาบปลื้มในฐานะที่เป็นคุณครู คน พัสคุณเกียรติครับผม หลังจากมอบของที่ระลึกแล้วนะครับเฟรนชิพสมัย ท่านพระท่านอาคมนะครับเป็นศิษย์ครับผม ตัวที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าสมทบไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ
คุ้มอาหารมาแชร์ว่าเราอยากเอาอาหารอะไรมาให้เพื่อนๆได้กิน
เอามาแชร์กัน
เอามาแชร์กันนะครับก็เป็นบรรยากาศแล้ววันนั้นก็น่าจะหนาวเนาะปลายปี
บรรยากาศภายในงานพื้นที่ก็
เป็นยังไงบ้างครับ
ห้าสิบเอ็ดปีไม่ได้มาลงมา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 บ้างแต่ว่านี่ ก็ทำให้มันรำลึกถึงห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเอ่อจบจากมสามที่สกว ก็
ท่านท่านเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับของสกวครับ
โอ้รุ่นที่เท่าไหร่มันจำไม่ได้อะแต่สมัยนั้นแต่รู้แล้วว่าเลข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 ประจำตัวเนี่ยหกห้าเจ็ดสอง
หกห้าเจ็ดสอง
หกห้าเจ็ดสอง สมัยแรกๆอ่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนนี้ก็ ร้อยสิบเอ็ด ปีละ ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งตอนที่หลังจากที่ตั้งมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
ครับผม
ฮะ
เห็นความก้าวหน้าของทางโรงเรียนแล้วเป็นไงบ้างครับท่านครับ
โอ้ดีใจครับ เพราะว่าเด็กๆของเราตอนนี้สกวก็ได้มาตรฐาน สกวได้มาตรฐาน แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย แล้วก็มีการปรับการเรียนการสอน เอ่อเด็กก็มีอนาคตส่วนทั้งในอาชีพทุกอาชีพสาขาอาชีพ แล้วก็ศิลปินก็ผลิตศิลปินได้เป็นจำนวนมาก เบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของศิลปินดังๆนี่ก็มาจากสกวนะ
ครับ
ก็ดีใจครับ
ครับผม
ที่น่าภูมิใจนี่ก็เด็กสกวนี่ก็เป็นคนสร้างหนังที่กำลังดังมากคือเรื่องสัปเหร่อนะครับ อันนี้ก็ฝากช่วยช่วยกันสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นฝีมือของเด็กๆที่มีความใฝ่ฝันที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองนะครับ แล้วก็ความฝันของเขาก็คือว่าอยากจะผลิตภาพยนตร์ให้คนได้ดูหนังในโรงของเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าขอบคุณแฟนๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ครับผม